Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับนุ๊กและรอยไทยไอเดียนะคะสำหรับวันนี้ภารกิจที่นุ๊กได้นั่นก็คือมหัศจรรย์แห่งผลไม้นะคะสำหรับเมนูวันนี้ที่นุ๊กเลือกนะคะ นั่นก็คืออกเป็ดทอดราดซอสพะแนงลิ้นจี่ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดเตาก่อนเลยค่ะ เพื่อให้เตาร้อนนะคะ เปิดเตาทิ้งไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมนี่เลยค่ะ อกเป็ดนะคะ ใส่อกเป็ดที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ ปรุงอีกหน้าหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรากลับได้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็ดเริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นมานะคะ แล้วเอาไปสไลด์กันค่ะ และเราก็ใช้นี่เลยค่ะ รอยไทยนะคะ น้ำแกงพะแนงค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ ลิ้นจี่ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะง่ายขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นยังไงล่ะคะสำหรับเมนูนี้เหมือนหลุดมาจากภัตตาคารระดับ ห้า ดาวเลยใช่ไหมล่ะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถจะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ รอยไทยใครๆก็ทำได้จริงๆล่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามรอยไทยไอเดียได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Ampolfood.